ในช่วงชีวิตของเราทุกคนมักประสบกับปัญหาหรือวิกฤตต่างๆในชีวิตได้เสมอ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเรียนรู้จากวิกฤตเหล่านั้น เพื่อเป็นบทเรียน บางครั้งเรามองวิกฤตนั้นเป็นความทุกข์ที่แสนจะทนได้ ซึ่งนั่นอาจนำพาเราไปสู่ทางตัน แต่หากเราลองหยุดนิ่งแล้วตั้งสติ เรียนรู้ปัญหาไล่เลี่ยงสาเหตุที่มาที่ไปอย่างถ่องแท้ วิกฤตนั้นมักมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เมื่อเรามีสติ มีสมาธิ ปัญญาก็จะเกิด รู้วิธีแก้ปัญหาอย่างถูกต้องแล้ว ก็จะนำพาไปสู่ทางออก พร้อมกับบทเรียนบทใหม่ และทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกในรายการทุกทางออกทาง NitiponChannel นะคะ เราพบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลาสายๆอย่างนี้แล้วเราก็จะเอ่อรีลันหรือฉายซ้ำให้ท่านได้ดูอีกเป็นระยะระยะนะคะ เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งดูช่องนิติพลแล้วได้ความรู้ในแง่มุมต่างๆของชีวิตมากมายทีเดียว วันนี้มาพร้อมแขกรับเชิญค่ะ คุณณัฐวุฒิเจียรนำโชค คุณบองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็คงจะมีเรื่องอะไรคุยกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะมาพบกันแต่ละทีเนี่ยมีเรื่องอะไรน่าสนใจมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเห็นข่าวคราว เห็นความเคลื่อนไหวในสังคม
อือฮึ
แล้วก็แอบที่จะรู้สึก หรือจะคิดตาม หรือจะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นเพื่อสอบถามพี่แอ้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
แต่แน่นอน
ไม่ได้เจอเองบ้างนะ
เออ ก็มีบ้างครับ <chuckles> บางบางทีมันผ่านมาในชีวิตเนี่ย
<laughs> แอบมีบ้าง
แต่เราก็ไม่ได้รู้วิธีแก้ไข บางทีเราก็ปล่อยให้มันผ่านไป
อือฮึ
ซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวะช่วงนั้นพอดี แล้วต้องปล่อยผ่านแบบผม มันคงเป็นช่วงที่น่าเสียดาย ถ้าเกิดว่ามันยังมีโอกาสที่จะแก้ได้อยู่
อือฮึ ค่ะ
นะครับ ส่วนในการที่รับชมในการทุกทางออกเนี่ย หลาย ๆ ตอนก็จะรู้ว่า เอ๊ะ ปัญหาของสังคมมีเยอะแยะมากมาย รวมถึงปัญหาเฉพาะตัวบุคคลด้วยแต่ทีนี้เวลาคนที่มีปัญหา
อือฮึ
มันเรียกว่า โอ้โฮ จิตตกเลยครับ เป็นวิกฤตของชีวิต
อือฮึ
ไอ้ได้ยินมาตลอด ไอ้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ย
อะฮะ
มีแต่คนพูดกันมาเยอะแยะ ผมรู้สึกว่าไอ้วิกฤตแล้วก็วิกฤตซ้ำซ้อน
เออฮะ
บางคนเงินก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว โดนหยิบโดนยืม คนนู้นเสียคนนี้เสียต้องใช้ตังค์อีก
โดน แล้วไม่ไม่มาไม่มาคืนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่แล้วเราจะพลิกเป็นโอกาส
มันจะทำได้ยังไง
อุ๊ยมันมันใช่เหรอครับ
เออๆเนาะถามจริงว่าตัวเองเคยเจอบ้างไหมไอ้เรื่องอะไรที่มันสาหัสสากรรจ์ในชีวิต
โอ้โฮ เคยครับ อ่ายิ่งเรื่องสตุ้งสตางค์ที่พูดเมื่อสักครู่นี้
แล้ว อะฮะ
โดนกับตัวเองเลย
เออแล้วก็ผ่านมาได้อะฮะ
คือเคยลงทุนทำธุรกิจ
อือฮึ
อย่างเงี้ยครับ คิดดูว่าเคยนับห่อมาม่า
อือฮึ
ห่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย พอเหลืออีก สิบ วันนับเลยครับ
อืม
พอหรือเปล่า
กับกับ
<chuckles> เพราะว่าเงินไม่เหลือ
กับการที่จะใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยนะอืม
ใช่แล้วก็ยังมีคนที่แบบ อุ๊ย ไม่พอจะมาขอยืมเราอีก
อือฮึ
หรืออะไรอย่างงี้
อือฮึๆค่ะ
หรือแม้แต่คนที่มีเยอะกว่าก็จะมาซ้ำเติมเรา
อือฮึ
เนี่ยผมก็นึกไม่ออกเลยจริง ๆ ว่าไอ้ช่วงนั้นเนี่ย โอ้โฮ มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นด้วยเหรอครับพี่แอ้
อ้าวแล้วพี่ถามว่าจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยณวันนี้เราสามารถกินมากกว่าไอ้บะหมี่สำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน่ะนั่นมันเป็นโอกาสไหม
ก็ใช่นะครับ
ใช่ไหมเห็นไหมโอกาสมันรออยู่
อา
มันไม่ใช่รออยู่ตรงวิกฤต
อ๋อ
แต่โอกาสเนี่ยมันตามมาอยู่มันอยู่ข้างหน้ามันรออยู่ข้างหน้าแล้ว
ครับ
ที่เขาบอกพลิกวิกฤตเสียจะเจอโอกาสอืมนี่ถ้าเผื่อเรายังจมอยู่กับวิกฤตและเราก็หมกมุ่นอยู่กับวิกฤตและเราก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับวิกฤตนั้นจนลมหายใจสุดท้ายคือฆ่าตัวตายนั่นคือการอยู่กับวิกฤตจนลมหายใจสุดท้ายฆ่าตัวตายเราก็เลยไม่เจอโอกาส
อืม อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ว่าติดหนี้เขาไม่มีตังค์จะใช้ แล้วโอกาสมาคือมีคนยื่นให้
หือ
คือไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นมันคิดเขาเรียกว่าคิดสำเร็จรูปคิดคิดรวบรัดไปนะคะคือคำว่าวิกฤตต้องเข้าใจก่อนคำว่าวิกฤตเนี่ยคืออะไรก็คือความไม่ปกติ
อ๋อ <chuckles> ครับ อืม
นะคะหรือมันเกินความคาดหวังเช่นเราเป็นแฟนอยู่กับคนคนนี้
อืม
อยู่ดีดีวันดีคืนดีเตรียมจะแต่งงานเตรียมจะแจกการ์ดกันละเธอเกิดบอกว่าไม่แต่งจะแต่งกับคนอื่น
อุ๊ย
ไม่แต่งกับเราแล้วเงี้ยมันมันมันคืออะไร
โอ้โฮ มันเจ็บปวดมาก
นั่นแหละเนี่ยแหละค่ะมันที่สุดอะณขณะนั้นเราคิดว่าที่สุดแล้วอะว่าโอ้โหอะไรคือมันไม่ใช่ปกตินะคะแล้วมันเหมือนกับที่สุดไม่เคยเจอก่อนเลยนะเรียกว่าวิกฤตนะคะอย่างอากาศตอนนี้ไม่เคยเจอมาก่อนสมัยพี่ไม่เคยเจอมาก่อนฝนตกบ้างไม่ตกบ้าง
อืม ครับ
หน้าร้อนฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็หน้าร้อนกุมภามาเริ่มเข้าหน้าร้อนมีนาแล้วหนาวมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็ถือว่าเป็นวิกฤต
อ๋อ
มันไม่เป็นปกติเรียกว่าวิกฤต
แล้ว อยู่ดี ๆ แฟนไปแต่งงานกับคนอื่น
โอ้โห
แล้วโอกาสของเราคือได้มีแฟนใหม่ อย่างเงี้ยเหรอครับ
ได้มีแฟนใหม่
<chuckles> อ๋อ
<laughs> นั่นไม่ใช่ของเรา
ครับ
แล้วเขาไปเนี่ยถ้ายิ่งเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนดี
อืม
การที่เขาไปจากคนดี ก็แสดงว่าเป็นโอกาสที่คนดีคนใหม่หรือคนดีกว่าจะมาหาเรา
อ๋อ เรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนแง่คิดมุมมองอ๋อ
ถูก และโอกาสดีกำลังรออยู่เออไม่ใช่ว่า
ครับ
ขณะที่กำลังวิกฤตนั้นเป็นโอกาสไม่ใช่โอกาสดีรออยู่แล้ว
อา
ขยับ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 คลิกนิดเดียวเดี๋ยวเจอละไอ้สิ่งที่กำลังรออยู่
เรียกว่าโชคดีกว่าการที่จะต้องแต่งงานกับคนที่
ไม่รักเราไม่ใช่
ไม่ใช่หรือไม่ได้รักเราจริง
แล้วเราก็คอยตามห่วงหาอาทรอยู่ตลอดเวลา
อืม
ไปแต่งกับคนอื่นไปซะได้อะดีบุญจังเลยโอ้ยสาธุไปแล้วอย่ากลับมันนะ อะไรต้องอย่างนั้นเลย
ไม่งั้นทุกข์ทั้งชาติเลยนะครับ
ใช่ แล้วเราก็เตรียมใจให้หน้าตาสดใส อย่ามีรอยคล้ำที่ดวงตานะคะ อย่ามีรอยเศร้าที่มุมปาก คือเบะร้องไห้ตลอดไม่ต้อง ร้องไห้ครั้งเดียวพอล้างตาให้ใสๆนะ
อ๋อ
แล้วก็มองใหม่ว่าใครที่ดีกว่าเดิม <laughs> นะ ตั้งความหวังไว้ นั่นคือโอกาส แล้วก็คิดบวกกับชีวิตไว้ ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียว ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลก แล้วคนที่เรารักก็ไม่ใช่มีคนเดียว
ครับ
และคนที่รักเราก็ไม่ได้มีคนเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องความรักจิ๊บจอย
อืม อืม โอ้โฮ แต่พี่แอ้พูดอย่างเงี้ย มันดูเหมือนง่าย
เอาง่ายจริงๆ
ใคร ๆ เขาก็พูดกันว่า เฮ้ย เนี่ยเวลาแฟนทิ้งนะ ก็เดี๋ยวก็มองหาคนใหม่ก็ได้นู่นนี่ แต่ว่า โอ้ พี่แอ้ไม่เคยอกหักหรือเปล่า?
อุ้ยพี่เคย พี่เคย แต่พี่น่ะมองไม่ได้อกหักอย่างนั้นนะ พี่น่ะแฟนเสียชีวิต โดยไม่รู้ล่วงหน้าเลยเป็นทหาร
ครับ
ค่ะ แล้วก็ไปต่างจังหวัดกัน รักชอบกันหรือยังก็ไม่รู้ยังแบบ
อ
คบๆกันืเงี้ย
ม
เสร็จแล้วก็เขียนจดหมายถึงกันบ้างแต่บอกให้ท่องหนังสือให้เอาใจใส่การเรียนอะไร เอรักเราเปล่า
อืม
อยู่ดีๆ โทรศัพท์มาว่าให้ไปรับศพเงี้ย
อุ๊ย
อ่า หนักไหมล่ะ ยิ่งกว่าเขาไปแต่งงานใหม่อีกนะ
อืม
แต่งงานใหม่ยังเห็นบ้างเออไปจ่ายกับข้าวไป department store ไปดูหนัง อุ้ยเจอ เอออะไรเนี้ย แต่ว่านี่เขาตายจากไม่มีทางเจอเลยอ่ะ นี่เห็นไหมคะ
แต่บางคนบอกว่าแฟนตายดีกว่าแฟนมีชู้นะครับ
เออ เนี่ยเห็นไหม คิดกันไปแล้วแต่โจทย์
<laughs> ครับ
นะคะ มันเป็นหลักคิดว่าอย่างน้อยถ้าเราดีอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาทิ้งเราเขาไปแต่งคนใหม่ แสดงว่าเขาไม่ชอบของดีคนดี
อืม
เดี๋ยวเราต้องเจอคนดี หรือดีกว่าเก่า
ครับ
ดีกว่าเรา ตั้งหน้ามองเชิดให้สูงว่า อย่ามองต่ำชีวิตฉันเนี่ยหมดแล้ว ไม่มีใครดูแลแล้ว มีแต่หมา <laughs> ไม่ได้ มองสูงเข้าไว้ ขยับองศาชีวิตด้วยวิธีคิดของตัวเอง
อืม
ไม่ต้องให้หมอดูบอก
อืม
เราดูเองเป็น ตราบใดที่เรายังอยู่ในเส้นทางนี้ คิดซ้ำๆทำเหมือนเดิม อยู่กับที่
ครับ
มันก็จะเจออะไรที่มันอยู่ในเส้นเนี้ย
อืม
ระนาบเดิม แต่ฉันจะเปลี่ยนใหม่ ฉันจะมองให้สูงไปให้ไกลขยันกว่าเดิม มองให้กว้างขึ้น คบเพื่อนให้มากขึ้น ไปทัศนศึกษาไปศึกษาหาความรู้มากขึ้น ไม่ใช่ไปเที่ยวเทค เดี๋ยวก็ไปเจออะไร
<chuckles> เดี๋ยวไปเจอหนักกว่าเดิม
แย่กว่าเดิม
วิกฤตซ้ำซ้อน <chuckles>
อ่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปเราเปลี่ยนองศาชีวิตของตัวเราเองได้ เดี๋ยวเราก็ต้องเจอคนดีของดีรออยู่ที่องศาใหม่ของชีวิต
ครับ ทีนี้เวลาคนเจออะครับพี่แอ้ เวลาเจอ เวลารับวิกฤตเข้ามาหนัก ๆ จิตมันตก
แน่นอน
พอมันตกปุ๊บเนี่ย โอ้ มันไม่ได้มีทางคิดได้แบบนี้พี่แอ้
โอ้พี่ก็ไม่ได้คิด
มันก็คิดว่าแบบ อุ๊ย ฉันจะอยู่ดีไหมเนี่ย คำ คำแรกมันจะ
ใช่
ฉันจะอยู่ยังไงฉันจะอยู่ดีไหม
อยู่ยังไงอืม
งั้นเราก็ควรจะเตรียมรับมือก่อนไหมครับ เพราะว่าวิกฤตมันน่าจะเกิดได้ทุกเมื่อจะเตรียมยังไงดี
ถูกค่ะ ถูกค่ะ เราเตรียมรับมือก่อนโดยการที่ว่าเมื่อความสุขหรือสมหวังมา หรือความปกติมีมา
ครับ
เราก็จงมองอย่างผู้ยินดีรับ แต่อย่ามองอย่างผู้ดีอกดีใจ
อ๋อ
ว้าย
ดีอกดีใจ
ดีมาก อุ้ยไม่คาดฝันดีแล้วมาถึงฉัน โอ้กรีดว้ายหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้นะคะ
อืม
มองให้เป็นปกติ โอ้ เราโชคดีนะ มาถึงเรา โอ้ เราได้รับ เราโชคดีนะ นะ มอง พอเรามันเรื่องร้ายมาถึงเรา เราก็ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ของเรา แต่ว่าเราต้องไปเจอ อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ผ่านไปเหมือนความสุขที่เราได้รับ
อืม
เดี๋ยวก็ผ่าน คือมองอะไรที่มันอุเบกขาเนี่ยเขาเรียกอุเบกขา
ครับ
คือมองอย่า อย่าดีกรีสูง
อืม
มองให้เป็นดีกรีปกติ พี่เนี่ยเคยผ่านวิกฤตอย่างที่น้องบองว่า ตอนนั้นพี่อายุ
อืม
สี่สิบ กว่าเนาะเริ่มทำรายการเองนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เผอิญต้องรายการต้องหลุดจากช่องหนึ่งไป
อืม
ช่องที่เคยทำไป โดยคนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย เป็นคนซื้อเวลาไว้ที่ช่องนั้น เราก็มาอัดรายการให้เขาปกติ
อืม
สองเทป สองเทป ต่อเดือน ปรากฏว่าถึงเวลาอัดแล้วไม่ได้ออกอากาศ
อ้าว อุ๊ย อย่างงี้สปอนเซอร์ หรืออะไรต่าง ๆ ก็ต้องหลุด
ค่ะ ตอนนั้นน่ะมันเป็นวิกฤตที่เรายังไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้นะ พอเราเจอปั๊บเราทำยังไง อัดรายการให้ไปแล้ว แต่ไม่มีออกอากาศจ่ายค่าวิทยากรไปแล้วด้วยเงินสดของเราเงี้ยเนาะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยปั๊บ
สปอนเซอร์ต้องถอนสิครับ เพราะว่าไม่ได้ออกอากาศ
เอ่อเขาเป็นคนหาสปอนเซอร์ เขาเป็นคนหาสปอนเซอร์ เราเพียงแต่ว่าหาผู้มาร่วมรายการเชิญมาแล้วเนื้อหารายการอะไรต่ออะไรแต่ว่า
อ๋อ ครับ
มีข้อแม้อยู่นิดตอนที่เราไปอัดเนี่ย เราต้องเสียค่า ค่าอัด ค่าห้องอัด คือไปอัดที่สถานี ก
อ๋อก็มีคไฟเฟยมีใช่ไหมครับ?
็ต้องเสีย ค่ะ ต้องเสียให้เขา สองเทปเงินสดจ่ายไป แต่พออัดแล้วไม่ได้ออกอากาศ แล้วเขาก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์ ไม่ยอมคุย ไม่ยอมอะไรเลย เราก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น
อืม
รายการก็ไม่ได้ออกอากาศ เราก็ต้องจำเป็นต้องแถลงข่าว
อืม
เพื่อเกิดอะไรขึ้นบอกกับผู้ชม เราก็แถลงข่าวไปว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ตามความจริงที่เป็นนะคะ นี่เหตุการณ์มันผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ ยี่สิบ ปีได้ละ ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่ สิบเจ็ด
ครับ
ประมาณนั้นนะ เสร็จแล้วก็ปรากฏว่า พอข่าวออกไปผู้สื่อข่าวมามาก
อืม
ไม่เคยนึกอย่างนี้เลย พอข่าวออกไปปั๊บก็มีนักข่าว สองสามคน
อืม
นะคะที่ลงข่าวว่า พี่เนี่ย
อืม
มีเรื่องชู้สาวกับผู้จัดเจ้าของเวลา
อ๋อ
แล้วเขาคล้ายๆว่าเขาทิ้งพี่
ก็เลยมีปัญหากันในเรื่องรายการ
พี่ก็เลยมีปัญหากันกับเรื่องรายการพี่ก็เลยออกมาแถลงแก้ข่าวคือบิดเบือนความจริง
อืมเหมือนเอาคืนหรือแก้หน้าตัวเอง อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ?
เออถูกต้องใส่ร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ย พี่อ่านไปเนี่ยพี่มือสั่นเลยรู้ไหมพี่ไม่เคยเจอสังคมในมุมนี้ไง
อื้อฮือ <chuckles>
เรามีแต่ให้มีแต่ดีๆทั้งนั้นเสร็จเรียบร้อยพี่ก็ตกใจมากนอนไม่หลับ
อืม
นอนไม่หลับถึงขั้นต้องทานยานอนหลับอ่ะคิดดูแล้วกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีตอนต่อไป
ครับ
กำลังสนุกอยู่เชียว
โอ้โฮ ยังอยากรู้เลยครับ
<chuckles>